ครับการเลือกตั้งในส่วนของนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมจะต้อง ใช้บัตรเลือกตั้ง 2 ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า บัตรเลือกตั้ง 2 ใบเนี่ยเป็นบัตรเลือกตั้งอะไรบ้างนะครับ แล้ววิธีการที่เราจะทำเครื่องหมายกากบาทเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ คุณผู้ชมจะได้บัตรเลือกตั้ง 2 ใบ ใบแรกเนี่ยนะครับเป็นบัตรเลือกตั้งสีม่วงนะครับ ซึ่งเหมือนกันทั่วประเทศนะครับ เพื่อใช้สำหรับลงคะแนนเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับ ใบสีม่วง โดยการเลือกตั้งเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมายทำได้เพียงคนเดียวนะครับ ก็คือหมายถึงกาได้เพียงช่องเดียวเท่านั้น บัตรสีม่วงในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับ บัตรอีกใบหนึ่งนะครับเป็นบัตรเลือกตั้งสีชมพูนะครับ ก็เหมือนกันทั่วประเทศเช่นกันนะครับ ใช้สำหรับการลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลสำหรับสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยคุณผู้ชมสามารถทำเครื่องหมายกากบาท เลือกผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งได้ไม่เกิน 6 คนนะครับ หมายถึงว่าคุณผู้ชมจะกาทั้ง 6 ช่องเลยก็ได้นะครับ หรือกาไม่ถึง 6 ช่องก็ได้ แต่ถ้าเกินไม่ได้นะครับ ถ้าเกินเนี่ยถือว่าเป็นบัตรเสียเลยนะครับ กรณีที่คุณผู้ชมเนี่ย ประสงค์จะลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครใด ก็ให้เราทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมายไม่เลือกผู้สมัครใดนะครับ